แฟนโทรตามเหรอครับ
โนค่ะ ฉันไม่มีแฟน โสดสนิท ฉันไม่ชอบผูกมัดค่ะ ขี้เกียจวุ่นวาย
เหมือนผมเลยนะครับ เบื่อเวลาแฟนชอบโทรตามโทรจิก มีแฟนมาแล้วกี่คน ก็เหมือนกันทุกคน
มีแฟนแบบคุณ ทั้งหล่อ ทั้งรวย ผู้หญิงก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวนะ เรื่องหล่อเนี่ย ผมพอจะรับไว้ได้ แต่รู้ได้ไงครับ ว่าผมรวยอะ
ฉันดูออกนะคะ แหม แค่มองก็เห็นแล้ว จะว่าไป การมา OneNightStand ก็เหมือนการซื้อหวยนะคะ ต้องลุ้นว่าจะถูกรางวัล หรือว่าจะถูกกินฟรี
แล้วอย่างผมเนี่ย เรียกว่าถูกรางวัลหรือเปล่าครับ
ฉันไม่ชมคุณหรอกค่ะ เดี๋ยวคุณเหลิง
แสดงว่าผมเป็นของรางวัลใหญ่ของคุณสินะครับ
เรื่องอะไรจะบอกล่ะคะ คุณกลับก่อนเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอค่ะ เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำก่อน แล้วก็ค่อยกลับ
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมอะไหนบอกว่าผมเป็นรางวัลใหญ่สำหรับคุณไงครับ
ถึงจะรางวัลใหญ่ แต่ก็ไม่รับปากค่ะ ขอดูความประพฤติก่อน ฉันไม่ชอบคนขี้ตื้อนะคะ
แพลวครับ คุณรู้ไหมว่าคุณไม่เหมือนผู้หญิงคนไหนที่ผมเคยเจอมาก่อนเลย ผมเลยรู้สึกว่า ยังไงเราก็ต้องควรเจอกันอีกไหม
คุณจำกฎไม่ได้เหรอคะ เราตกลงกันว่ายังไง One Night Stand คืนเดียวก็พอ แต่ว่ากฎก็มีไว้แหก จริงไหมคะ
ทันทีหัวใจแหลกสลาย ไม่เหลือเหมือนคนละเลือนงงม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอนที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง